ला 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 हम दम ला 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 ला।
ทยาศาสตร์ ดาราศาสตร์ ฟิสิกส์ คณิตศาสตร์ แรงโน้มถ่วง แหกวงการการแพทย์ นาซาต้องร้องกรี๊ดออกมา และมันจะมีฉากไหนที่เวอร์วังอะไรขนาดนั้น ไปติดตามกันเลยดีกว่ากับ สิบ ฉากดราม่าในหนังอินเดียที่เรียกได้ว่าเกินปุยมุย มันจะเกินไปไหมอะไรขนาดไหน ไปติดตามกันเลย ก่อนจะไปดูคลิปกันอย่าลืมให้กำลังใจ เอส พี วาย ด้วยการกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะ ไปดูกันเลย หนึ่ง หลังคอมที่แท้ทรู เปิดมาซีนแรกเรียกได้ว่าเป็นซีนในตำนานเลยก็ว่าได้ของวงการละครอินเดีย เป็นซีนที่คุณศรีภรรยาได้เห็นสามีทำงานหนักมาตลอดและบ่นว่าต้องล้างคอมซะแล้ว ศรีภรรยาจึงอาสาล้างคอมให้สามี เจ๊แกจึงเอาคอมเนี่ยไปล้างน้ำจริงๆ ซึ่งทั้งล้างและทั้งขัด แถมยังใช้น้ำยาล้างจานด้วยสิ เอาไปตากเนี่ยน้ำหยดติ๋งติ๋งติ๋งกันเลยทีเดียว ไอ้คุณสามีเนี่ยก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากจ้องตาโต สอง ตกจนตาย ซีนนี้เป็นซีนที่สื่อความเป็นละครละครของอินเดียได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว เป็นฉากตบของแม่ยายที่ตบหน้าเจ๊แก่เขาให้อย่างจัง แต่เจ๊แก่เนี่ยก็เซไปเซมาไปโดนผ้าให้ ประเด็นมันอยู่ที่ไอ้ผ้านี้แหละมันรัดคอเจ๊แก่จนเกือบตาย ไม่เชื่อดูมือเจ๊แกสิ
माताजी ने जड़ा परी भाभी को थप्पड़।
สาม เปิดกระจกรถสิบชั่วโมง เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งฉากในตำนานของละครอินเดียเลยก็ว่าได้ ที่ลูกพี่แกเล่นใหญ่จัดเต็มเหลือเกิน ซึ่งเป็นซีนที่เจ๊คนหนึ่งแกเปิดกระจกลงมา แต่ความซาวความเอฟเฟกต์นั้นก็คือ จัดหนักจัดเต็ม เอาจริงๆมันก็ทำให้คนดูรู้สึกถึงภัยที่กำลังจะเกิดขึ้น แต่ดูไปสักพักมันก็รู้สึกรำคาญ ว่าเอ๊ะลูกพี่ sound effect เนี่ยมันเยอะไปนะครับลูกพี่ สี่ แอบจ้องเธออยู่นะจ๊ะ ซีนนี้ก็ใหญ่ไม่แพ้สิ่งที่แล้วเลย นี่ลูกพี่คือทีมตัดต่อคนเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย ทั้ง sound ทั้งเอฟเฟกต์ประเทศไหนจะสู้ลูกพี่เขาล่ะครับเนี่ย ซึ่งในซีนเจ๊แกก็จ้องกันปานจะกลืนกินเลยทีเดียวเชียว แฮ่ ความจริงที่ถูกเปิดเผย เป็นฉากที่ลูกสาวได้เปิดเผยความจริงที่ปกปิดมานาน ซึ่งทำเอาคนในครอบครัวหน้าตาการอึ้งแต่ละคนคือ เจ็บแค้นเคืองโกรธโทษชั้นใหญ่ ประกอบกับ sound และเอฟเฟกต์ตามสไตล์ละครอินเดีย มันทำให้ฉากนี้ดูยิ่งใหญ่อลังการ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วมันอาจจะไม่มีอะไรยิ่งใหญ่อะไรขนาดนั้นก็ได้นะครับลูกพี่
पण माझा तुमच्यावर संशय.
หก ตกบันได หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ชั่วโมงยังไม่ถึงพื้น เรียกได้ว่าความเล่นใหญ่ต้องยกให้ละครอินเดียเขาจริงๆ พลัดตกจากบันไดสองชั้น ที่ใช้เวลากว่าสิบชั่วโคตรก็ยังไม่ถึงพื้น เพราะกว่าที่เจ๊แกจะตกมาสู่พื้นเนี่ย ต้องได้เห็น reaction หน้าของทุกคน และความเป็นพระเอกนี่ก็คือ อุตส่าห์วิ่งเข้ามารับแบบ slow
Two thousand years later.
เจ็ด เผลอเข้าไปอยู่ในกระเป๋าแบบงงๆ ก่อนอื่นต้องบอกว่าชาวอินเดียคือมี ไอ คิว หนึ่งพัน บวกแน่นอน ใครจะไปคิดฉากฉากนี้ได้ แม้แต่ฮอลลีวูดต้องยอมเลยแหละ เป็นฉากที่นางเอกเดินไปสะดุดเข้ากับกระเป๋าเดินทาง และหัวเนี่ยก็ดันไปฟาดกับผนังเข้า สลบ จากนั้นเกิดอะไรขึ้น ตัวเจ๊แกนี่ก็งอเข้ากับกระเป๋าพอดีพอดี ประเด็นคือใครปิดซิปล่ะครับเนี่ย และสุดท้ายก็โดนโยนลงทิ้งน้ำในโรงแรม ทีนี้ใครจะช่วยได้นอกจาก พระเอก ละครละคร
गुस्से में उसका चेहरा भी नहीं धुलवाया। देखता हूँ ठीक भी है कि नहीं।
แปด ฉากดึงดาว ฉีกและแหกทุกกฎวิทยาศาสตร์ ดาราศาสตร์ ฟิสิกส์ แรงโน้มถ่วง นาซาต้องร้องกรีดกรีดกรีดออกมาอย่างแน่นอน ก็เพราะว่าลูกพี่เขาเนี่ย เล่นดึงดวงจันทร์เข้ามาสู่โลกด้วยเชือกวิเศษ และทุกคนเนี่ยก็ช่วยกันดึง อย่างกับลูกพี่เล่นชักเขย่อยังไงอย่างนั้น ดึงมายังไม่พอนะ ลูกพี่แกยังขับรถบิน ขึ้นไปเสกมนต์ใส่ดวงจันทร์ให้ตกสู่โลกอีกด้วย เรียกได้ว่าแฮร์รี่พอตเตอร์ก็แฮร์รี่พอตเตอร์เหอะ สู้ลูกพี่คนนี้เขาไม่ได้จริงๆ
चांद का टुकड़ा मैं आया।
आपको चांद के टुकड़े और एक कद्दू में फर्क नहीं नजर आता है क्या?
แก้ว ระเบิดภูเขาเผากระท่อมมันน้อยเกินไป ประเทศไทยมีระเบิดภูเขาเผากระท่อม แต่อินเดียจะยอมได้ไง ระเบิดรถไปทั้งคันเลยสิครับ กับฉากความเล่นใหญ่ โดยลูกพี่หน้าหดคนนี้เขาได้ขว้างบุหรี่ไปเข้ากับถังน้ำมันรถที่มีสองสาวอยู่ใกล้ๆ แน่นอนว่าด้วยความอินเดียนั่นก็คือ อะไรก็เกิดขึ้นได้ เจ๊แกก็พากันวิ่งหลบหนีกันสุดชีวิต สุดท้ายก็หลบมาได้นะ และระเบิดเนี่ยก็ถ้าจะระเบิดจริงๆแหละ ไม่ได้ใช้ ซี จี แต่อย่างใด เล่นใหญ่มากๆ สิบ ฉีกทุกวงการแพทย์ ไปนี้นะ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ เอส พี วาย ทำคลิปต่อไปด้วยล่ะ และเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ